นครพิงค์คอนโดมิเนียม ห้องสวีทหมายเลข หนึ่งสองสองหก คอนโดหรูใจกลางเมืองเชียงใหม่ ที่พักทำเลทอง พร้อมความสะดวกสบายที่ไม่ควรพลาด ห้องสวีท หนึ่งสองสองหก อยู่บนชั้นที่ สิบสอง อาคารเลขที่ สอง ในตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่รวมประมาณ แปดสิบสี่ ตารางเมตร มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องน้ำ ตำแหน่งห้องอยู่บริเวณมุมด้านหน้า ฝั่งซ้ายของตัวอาคาร เป็นหนึ่งในหกห้องที่ใหญ่ที่สุดของนครพิงค์คอนโดมิเนียม ตกแต่งสไตล์คลาสสิกที่หรูหรา แบ่งสัดส่วนแต่ละพื้นที่ได้อย่างลงตัว อบอุ่นและน่าอยู่ มีห้องนอนขนาดใหญ่หนึ่งห้อง อยู่ทางทิศตะวันออก หน้าต่างกว้างขวาง สามารถชมวิวอาทิตย์ขึ้นได้อย่างชัดเจน สบายตาด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ถูกออกแบบให้เข้ากับรูปทรงของห้องได้เป็นอย่างดี ห้องนอนขนาดเล็กหนึ่งห้อง กระทัดรัดเหมาะกับท่านที่ไม่ชอบห้องนอนที่กว้างเกินไป ภายในตกแต่งให้ห้องดูอบอุ่นและเป็นส่วนตัว โต๊ะทำงานภายในห้องติดหน้าต่าง วิวภายนอกจะมองเห็นดอยสุเทพได้อย่างเด่นชัด ห้องโถงกว้างขวาง พร้อมด้วยชุดโซฟา ทีวี และโต๊ะทานอาหาร ถ้านั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็จะเห็นวิวดอยสุเทพได้ตลอดเวลา ทั้งสายหมอกในตอนเช้าๆ และแสงสวยๆของอาทิตย์ตก เมื่อเดินออกไปข้างนอกระเบียง จะได้สัมผัสลมเย็นๆ และชมวิวเมืองเชียงใหม่ได้ สี่สิบห้า องศา เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งไว้ครบครัน ล้วนแล้วแต่เป็นวัสดุคุณภาพสูง อาทิเช่น ที่นอน ชุดโซฟา ชุดเครื่องครัว เช่น ตู้เย็น เตาไฟฟ้า เตาอบ ไมโครเวฟ ซึ่งเหมาะกับทั้งคนที่ชอบทำอาหาร ทำขนม หรือสะดวกกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าว ก็สามารถอุ่นอาหารเองได้ง่าย ห้องน้ำมีระบบทำน้ำอุ่นมาตรฐานสูง พร้อมอ่างอาบน้ำ ซึ่งจะทำให้ท่านได้ผ่อนคลายจากภารกิจที่เหน็ดเหนื่อยในแต่ละวัน นครพิงค์คอนโดมิเนียม อยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันเชล ซึ่งอยู่หน้าปากซอยเพียง หนึ่งร้อย เมตร อยู่ห่างจากย่านนิมมานเพียง เก้าร้อย เมตร ซึ่งเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ มีร้านอาหารชื่อดังรสชาติดีมากมาย โดยรอบคอนโดยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าและร้านค้ามากมาย ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่มายาวนาน ห่างจากแลนด์มาร์คของเมืองเชียงใหม่อย่างประตูท่าแพเพียง เจ็ด นาที ถ้าเดินทางมาจากสนามบินเชียงใหม่ โดยออกจากถนนสนามบิน เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมหิดล ตรงต่อไปยังถนนบุญเรืองฤทธิ์ เมื่อถึงสี่แยกไฟแดง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนห้วยแก้ว แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยราชพฤกษ์ ไปอีก หนึ่งร้อย เมตร ก็จะถึงนครพิงค์คอนโดมิเนียม หากต้องการไปเที่ยวหรือกราบไหว้สักการะพระธาตุดอยสุเทพ ก็จะใช้เวลาเดินทางจากนครพิงค์คอนโด เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ห้องสวีท หนึ่งสองสองหก นครพิงค์คอนโดมิเนียม มีพื้นที่ประมาณ แปดสิบสี่ ตารางเมตร มีโฉนดพร้อมโอน ขายในราคา ห้า ล้านบาท สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือขอเข้าชมห้องได้ที่ คุณเจษฎาพงศ์ศรีสุนทร หรือคุณพล โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สาม ห้า เก้า สาม สอง เก้า ไลน์ ไอ ดี ซี โอ พี ศูนย์ หก สอง